สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสี มาจ้าวันนี้มาแล้วนะครับกับบอนสีชุดเซ็ตเนาะ ชุดเซ็ตสุดคุ้มนะครับสี่กระถาง คละเคล้ากันไปนะครับบอนสีสี่กระถางนะครับ จัดให้นะครับสุดคุ้ม รวมส่งให้เลยจ้า กับเซตนี้นะครับ แต่เก็บเงินปลายทางขอบวกยี่สิบบาทนะ <laughs> มีข้อแม้เนาะนี่ครับมีสี่กระถาง สี่กระถางในหนึ่งชุดนะครับหนึ่งชุดเซตนะครับ สวยๆทั้งนั้นแปลกๆด้วยมา นี่ วันนี้มาเปิดให้นะครับในชุดเซต สี่กระถางสุดคุ้มนะครับเอาไปที่เซตละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท รวมส่งให้เลยนะครับ แต่เก็บเงินปลายทางขอบวกเพิ่มยี่สิบบาทนะสำหรับท่านที่เก็บเงินปลายทางนะครับ ดูครับวันนี้มีด่างๆสวยๆทั้งนั้นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท คุ้มมากครับทุกท่านคุ้มมากเนาะ เอาไปเลยนะครับ มาเราไม่พูดพร่ำทำเพลงละ เรามา อ่าเรามาแบ่งกันเลย เดี๋ยวบอกก่อนว่าอ่าถ้าแบบโอนนี่ส่งฟรีนี่คือส่งไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส นะครับส่วนเก็บเงินปลายทางส่ง Flash Express เหมือนเดิม มาจ้า ชุดเซตที่หนึ่งนะครับกระถางที่หนึ่ง เปิดหัวมาด้วยมณีล้อมเพชรนะครับกระถางที่หนึ่ง นี่ครับเมื่อวานก็ ขายบอนสีกระถางใหญ่ไม่ค่อยออก <laughs> สงสัยไม่ชอบต้นใหญ่เอาต้นเล็กๆไปนะครับนี่ นี่ครับกระถางที่หนึ่งครับกับชุดที่หนึ่งเนาะชุดที่หนึ่ง มณีล้อมเพชรแผลงนะครับโอ้ใบนี้ด่างฮาร์ปมาเลยทุกท่าน นี่ด่างกระจุยกระจายนะครับหลอดใหม่มาแล้ว ด่างฮาร์ปมาเลยไม่ต้องเอาไปลุ้นละด่างมาแล้วนะครับนี่ มณีล้อมเพชรแผลงนะครับ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองเป็นนี่ครับ อันนี้ชมพูทวีปนะ แต่ชมพูทวีปแผง <laughs> แผงแดงหมดอะ ชมพูทวีปแผงแดงนะครับ เดี๋ยวนี้มีชมพูทวีป ป้ายเหลืองด้วยนะ เขาผ่าแผงนะครับป้ายเหลือง ชื่อว่าเสือเพ่น แต่แต่อันนี้ ไม่น่าจะใช่เสือเพ่นแล้วล่ะเพราะว่าแดงขนาดนี้ <laughs> นี่ครับชมพูทวีป นะครับเนาะแผงนะครับแดงมาหมดเลยนะครับกระถางที่สอง ส่วนกระถางที่สามครับผม นี่ปักษาพนาวัน นี่ครับเมื่อวานขายต้นใหญ่นี่เริ่มกัดสีมาแล้วนี่ไง ปักษาพนาวันเดี๋ยวถ้าเขาเอ่อโตมาเขาจะกัดสีแบบนี้นะทุกท่านปักษาพนาวันนะครับ นี่ นี่ครับเอาต้นเล็กไปเมื่อวานขายต้นใหญ่แต่ต้นนั้น ขายแล้วนะ <laughs> ต้นนั้นขายแล้ว นี่ครับเอาต้นเล็กไปเนาะ อันนี้อยู่ในเซ็ตหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาททุกท่าน รวมส่งไปเลยนี่คุ้มอ่ะ สี่กระถางหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคุ้มอ่ะ <laughs> ขอร้อยเก้าสิบเก้านะห้ามต่อนะ <laughs> ต่อไปครับผมต้นสุดท้ายนะครับองคุลีมาน กัดสีมาแล้วนี่ นิดนึงนะครับองคุลีมานเริ่มกัดสีมาละ บอนสวยนะครับนี่ครับเซตนี้มีอยู่สี่กระถางเนาะ มีมณีล้อมเพชรแผลงนะครับชุดที่หนึ่ง กระถางที่หนึ่งชุดที่หนึ่งกระถางที่หนึ่งมณีล้อมเพชรแผลง ชมพูทวีปแผลง ปักษาพนาวันแผลงเออไม่แผลงไม่แผลง <laughs> ล้อเล่นปักษาพนาวันนะครับ แล้วก็ องคุรีมานนี่อันนี้คือชุดที่หนึ่งนะครับนี่ครับ คุ้มเนาะ ต่อไป ชุดที่สองครับทุกท่านนี่ชุดที่สอง กระถางที่หนึ่งเลยนะครับชุดที่สองกระถางที่หนึ่ง พระธาตุวายโยครับโอ้เอาไม้แลมาจัดเซตเหรอ <laughs> พระธาตุวายโยครับทุกท่านกระถางที่หนึ่งนะครับนี่ พระธาตุวายโยเนาะ นี่ครับพระธาตุวายโย อ่า ชุดที่สองกระถางที่สองครับ เมืองเกาะเกร็ดโอ้โห <laughs> ชุดนี้แจ่มนะแจ่มเหมือนกันนะ เมืองเกาะเกร็ดนะครับนี่ ด่างมาแล้วดูสิ ด่างสวยด้วย เออมาผมเอามาจัดเซตให้นะครับเนาะ เรียกยอดวิวหน่อย <laughs> ยอดวิวตก จัดเซตให้เลยนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทรวมส่งเลยนะครับเนาะ นี่ครับใครไม่ทันก็ติดตามไว้นะครับกระถางที่สามครับผม อันนี้เป็นลูกไม้นะไม่ใช่ยอดมงกุฎนะครับ อันนี้เป็นลูกไม้นะครับลูกไม้ด่างนี่ ลูกไม้ด่าง กระถางที่สามนะครับ นี่ลูกไม้ด่าง ต่อไปกระถางที่สี่ครับผม ชมพูทวีปดูสิ กัดสีมาสวยเชียว <laughs> ชมพูทวีปนะครับ เอามารวมเซตให้นะครับเนาะทุกเซตก็จะมีชมพูทวีปแหละนะครับแบ่งๆกันไปเลี้ยงถือว่าเป็นของแถมนะครับนี่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท รวมส่งครับผม นี่ครับชุดที่สองนะครับ ประกอบไปด้วยพระธาตุวายโยชมพูทวีป ลูกไม้นะครับอันนี้ลูกไม้นะ แล้วก็เมืองเกาะเกร็ดนะครับชุดที่สอง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทรวมส่งนะจ๊ะ เอาต่อไปนะครับชุดที่สาม มาชุดที่สามครับนี่ยอดมงกุฎอยู่นี่นะครับทุกท่าน ดูมันจะไม่เหมือนกัน นี่เห็นไหม มันคล้ายๆนะแต่มันไม่เหมือนกัน อันนี้ยอดมงกุฎอยู่นี่นะครับยอดมงกุฎด่างนะครับชุดที่สาม กระถางที่หนึ่ง ยอดมงกุฎด่างนี่ครับ ต่อไป ดารานพรัตน์แผงนี่ ดูแผงแปลกด้วยนะ นี่ครับดารานพรัตน์แผงนะครับ ชุดเอ่อชุดที่สามชุดที่สามกระถางที่สอง ดารานพรัตน์แผงก็ยังเป็นบอนสีที่ ทุกคนก็ยังให้ความไว้วางใจนะครับกับดารานพรัตน์ ไม่ว่าจะหน้าไหนไม่ว่าจะแผงเป็นทิพวารีหรือว่าแผงอะไรแบบเนี้ยแต่อันนี้ไม่น่าจะใช่ทิพวารีทุกท่าน ทิพวารีจะแดงกว่านี้นะครับนี่ ดารานพรัตน์แผง กระถางที่สามครับผมอันนี้เป็นลูกไม้เหลืองนะครับด่างเหลือง ลูกไม้ไก่นะครับด่างเหลืองดู นี่ครับสวยครับดีเทลอันนี้สีเหลืองนะเนี่ยสีเหลือง อันนี้ด่างฮาร์ปเหลืองเลยทุกท่าน นี่ครับผมเอามาจัดเซตให้เนาะสวยๆคุ้มๆนะครับ ตอนนี้บอนสีก็ไม่ค่อยมีขายแล้วล่ะ <laughs> ขายไปจะหมดสวนละ นี่ครับ กระถางสุดท้ายครับก็ตามมาด้วยชมพูทวีปเหมือนเคย <laughs> นี่ครับชมพูทวีปเนาะ อ่าสวยๆเลยนะครับชมพูทวีปถือว่าชมพูทวีปเป็นของแถม <laughs> ไม่ ชุดที่สาม ประกอบไปด้วยนะครับที่ไอไม่ใช่ทิปสิไอมณีล้อมไอ ไม่ใช่มณีล้อมโอ้แหม่ ดารานพรัตน์แผง ยอดมงกุฎ ลูกไม้ด่างเหลืองนะครับลูกไม้ด่างเหลือง แล้วก็ชมพูทวีปนะครับอันนี้คือ ชุดที่สามนะครับทุกท่านสนใจชุดไหนเซตไหนก็ทักพ่อค้ามาได้เลยทักเบิดชัยมาได้เลยนะครับ ต่อไปชุดที่สี่นะครับชุดที่สี่ ชุดที่สี่นี่ครับ ชุดที่สี่สวย นี่ทุกท่านเคยเห็นไหม เทพเทวาป้าย เออ <laughs> เทพเทวานี่ แผลงมาจาก ชายชนนะครับแผลงมาจาก อัปสรสวรรค์สิเนาะอัปสรสวรรค์ชายชนอะไรพวกเนี้ย เทพเทวานะครับเขามีชื่อเทพเทวาป้ายนะครับเขาจะป้ายแดงนะครับทุกท่าน นี่ครับต้นนี้ป้ายแดง อันนี้คือออกมาใบก็หงิกๆงอๆหน่อยแต่ก็สวยนะครับ กระถางที่หนึ่งเทพเทวาครับผม อันนี้ชุดที่ สี่นะครับชุดที่สี่กระถางที่หนึ่งเทพเทวา กระถางที่สองเป็น ลูกไม้นะครับลูกไม้ชมพูนะครับ นี่ ลูกไม้ชมพูสวยมาก ทุกท่าน นี่ครับ ลูกไม้ชมพูโตมานี่ชมพูสวยเลยนะครับนี่ ลูกไม้ชมพูนะครับ กระถางที่สามเป็น เทพอักษราครับทุกท่านด่าง นี่ครับเทพอักษราด่าง นี่ท่านไหนยังไม่มีเทพอักษรานะครับเอาไปนะครับด่างแล้วนะครับบอนกาบนี่ดูแข้งเขาด่างสวยเลย <laughs> บอนกาบมีแข้ง นี่ครับเทพอักษราด่าง ต่อไปกระถางสุดท้ายก็เหมือนเดิม <laughs> ชมพูทวีป <laughs> ชมพูทวีปสิ นี่ครับชมพูทวีปถือว่าเป็นของแถมอ่ะเนาะ นี่ครับอันนี้คือชุดที่สี่นะครับประกอบไปด้วย เทพเทวานะครับ ลูกไม้นะครับด่างชมพู อ่าเทพอักษราโอ้ชุดนี้มีสองเทพเลยนะทุกท่านเทพอักษราแล้วก็เทพชมพูทวีป <laughs> ไปเพิ่มชื่อให้เขาเฉย <laughs> ไม่ใช่เทพนะนี่ชมพูทวีปอ๋อนี่ครับชุดที่สี่ ต่อไปชุดสุดท้ายครับวันนี้ครับชุดที่ห้า ชุดสุดท้ายของ วันนี้นะครับกระถางที่หนึ่งนะครับผม มาเลยนะครับเนาะ บอนสีเมืองเกาะเกล็ดนะครับเสร็จทุกราย <laughs> อันนั้นเอ่อเกาะเสม็ดสิอันนี้เมืองเกาะเกล็ดเกาะเกล็ดนี่อยู่ตรงไหนครับ ผมยังไม่รู้เลยนะเนี่ยเกาะเกล็ดเนี่ย เมืองเกาะเกล็ดนะครับกระถาง ที่หนึ่งนะครับชุดสุดท้ายของเราวันนี้ชุดที่ห้านะครับ เมืองเกาะเกล็ดเนาะ แล้วก็ กระถางที่สองคือลูกไม้ชมพูนะครับ นี่สวยครับผม โตมาเขาสวยมากนะไอ้ลูกไม้ชมพูเนี่ย สวยจริง ลองเอาไปเลี้ยงดูครับยิ่งกัดสีแจ่มๆได้แดดดีๆนี่โอ้โหสวยครับผมต้นแม่ผมไม่มีให้ดูอ่ะมันยุบไปเนาะ ถ้ามีต้นแม่ให้ดูนี่แจ่มเลยนะแต่สวยลองเอาไปเลี้ยงดู ต่อไปครับผม อ่าชมพูทวีปครับนี่ชมพูทวีปครับผม กระถาง อ่าชุดที่ห้านะครับกระถางที่สามชมพูทวีป ก็มีทุกชุดแหละชมพูทวีปเนาะมีชุดที่หนึ่งแหละได้ชมพูทวีปแผงไปนะครับ แล้วก็ สุดท้ายเป็น องคุลีมานกัดสีมาสวยเลยนะครับนี่องคุลีมานกัดสีมาแล้ว นี่ต้นสุดท้าย ชุดที่ห้านะครับมีสี่กระถาง ก็ประกอบไปด้วยเมืองเกาะเกล็ด ลูกไม้ชมพู ชมพูทวีปแล้วก็ องคุลีมานนะครับองคุลีมานต้นนี้ก้านดำพึบเลย <laughs> นี่นะสวยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็มีอยู่ สี่ชุดนะครับ ชุดละหนึ่งเออสี่ชุดที่ไหนละบ้าบอห้าชุดสิ ห้าชุดนะครับชุดละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท <laughs> รวมส่งให้ด้วยอ่ะคิดดูสิถูกแค่ไหน ถูกแค่ไหนครับทุกท่านเอามาเอาไปเลี้ยงกัน นี่ครับผมมีห้าชุด <laughs> แต่ถ้าได้แบบเขาเรียกว่าอะไรเนาะ การตอบรับสินี่การตอบรับดีนะครับก็จะเอามาจัดให้อีกบ่อยๆนะครับสำหรับ ชุดเซ็ตสี่กระถางหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเอาไปเลย ถูกๆนะจ๊ะ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสนใจบอนสีก็ทักเฟซทักไลน์โทรมาได้ตรงนี้นะครับอันนี้ชุดเนี้ย ถูกกว่ากระถางละสามสิบอีกนะ <laughs> ท่านไหนที่อยากได้บอนสีกระถางละสามสิบบาทมาเอาชุดนี้ไปเถอะถูกกว่าอีกนะคุ้มกว่าด้วย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ารวมส่งโอ้โห เอาละครับวันนี้เบิดชัยบอนสีลาไปก่อนเนาะมีห้าชุดสนใจก็ทักมาได้โทรหาได้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดแล้วก็อุดหนุนบอนสีของเบิดชัยมาโดยตลอดนะครับขอบพระคุณมากๆวันนี้ลากันไปก่อนขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ สวัสดีครับ